สวัสดีค่ะ อยู่กับเอิญเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็จะกลับมาป่วนผู้ชายนะคะ แต่ส่วนมากก็จะเป็นผู้ชายต่างชาติแหละ เพราะว่าไม่อยากให้เป็นผู้ชายไทยเดี๋ยวเกิดดราม่านะคะรำคาญไม่ค่อยชอบอะไรที่มันดราม่าเท่าไหร่ โอเค พูดประจำเลยว่าไม่ชอบอะไรที่มันดราม่านะคะ วันนี้เดี๋ยวก็จะลองไปแบบ จะใช้ภาษามือเป็นซะส่วนใหญ่ แล้วก็จะเป็นแบบว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า ไม่ค่อยได้ไม่ได้เลยอะอะไรอย่างเงี้ย แค่แบบ yes no hello อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าเขาจะมีปฏิกิริยากับเรายังไง เขาจะคุยกับเราไหม หรือว่าเขาจะแบบโชว์ยังไงไหม เดี๋ยวเอิญก็จะลองชวนไปแบบไปอย่างนี้กันไหม ไปอย่างนี้กันไหม เขาจะทำยังไงนะคะ โอเค ไปกันเลย Hello. Oh no, internet. What small? What small? Okay. Okay. What?
And you? Good.
Me.
And you good?
Me what? Internet not working. Hello. ก็รอไปนะจ๊ะ ไม่มีอ๋อมาแล้ว มันเน็ตมันแบบน่าจะช้าแหละ ไม่มีคนอยากคุยกับเรา Hello.
Tu es belle. Tu es toute seule, non?
Not understand. Cannot English.
Just once. โอ้ยสวยแต่โง่เขาก็ไม่เอาใช่ไหม คุยกับพี่สักทีเถอะ Hi. อืม โอเค I speak English. Not speak English. I not speak English. Thai. Thailand. ว่ามันก็ต้องเซ็นเซอร์อยู่ดี Show you. Show you. Show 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 what? Body. Body. What body? This? ใช่ไหม This? Okay. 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 โชว์โอเค ไปก่อนละกัน ไปก่อนละกันมันคุยยากนะจ๊ะ Oh my god <laughs> ก็ได้อยู่ เจอหนุ่มคนนี้อีกแล้ว
Hello.
Hello.
Where are you from? Where are you?
Hello.
The hey.
พูดอะไร
Where are you from?
I not
จาก
speak English. I not ไม่เข้าใจ English.
Rana
ไม่มีคนคุยด้วยอ่ะ ไม่คุยภาษาไทยอ่ะ บ้าไปแล้ว เอ้ย ไม่คุยภาษาอังกฤษบ้าไปแล้ว
Hello. Show your feet, please.
Hi.
Show.
Show your feet, please.
Not understand. What say?
Feet, feet, please.
See?
Yes, feet. Show your feet.
Fish? Fish?
Yes.
Fish?
Now, feet.
Shit? I not speak English. ไปไปไม่เข้าใจ
No.
อ่า Thank you. See? Okay. Okay. อยากให้เมียมาเห็นจังเลย <laughs> โอเค you โอเค โอเค and โอเค โอเค Oh wow, good. <laughs> โอเค enough. โอเค หลังจากที่เราไปคุยมานะคะวันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นวันอะไรซึ่งเจอแต่แบบคนหื่นๆใส่นะคะ โดยปกติเนี่ยเอยก็จะเล่นประมาณ4 ถึง 5 ทุ่มอ่ะ ไม่ก็6 ทุ่มเที่ยงคืนอ่ะ ก็จะมีคนที่เขาไม่ค่อยโชว์เยอะ แต่วันนี้ไม่รู้เป็นวันอะไรที่แบบเจอแต่คนเยอะ เจอแต่คนโชว์เยอะมากๆ แต่เราก็แข็งแกร่งพอที่จะไม่รู้สึกอะไรนะคะ <laughs> โอเค สรุปได้ว่าวิดีโอนี้มันก็เพื่อความบันเทิงอะเนาะ สรุปได้ว่าผู้ชายไม่ได้ชอบคนสวยอย่างเดียว เขาชอบคนฉลาดด้วยนะคะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ